มาพรีวิวกันสักหน่อยนะสุดท้ายนะของรายการ
เอาสักกี่คู่สองคู่พอเพราะมันมีสุสองคู่เอาสามก็ได้เออให้พื้นที่ทีมลุ้นแชมป์
สองคู่พอ เอาอย่างนี้ก่อน
เอาคู่เร็วเลยคู่เร็วเลย
เลสเตอร์เจออาร์เซนอล 1 ทุ่มครึ่ง
อืม
นะในการคุมทีมของรูทฟานิสลอย
โอ้ยไม่รอดหรอก
เลสเตอร์เหรอวะ
เลสเตอร์ดิวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
มันจะออกหน้าไหนวะ
ตอนนี้
ไอ้เหี้ย
นัดแรกคืออาร์เซนอลเนี่ยเล่นในบ้านชนะเลสเตอร์ไป 4-2
คุยเหรอเนี่ยหรือว่าอวด
แม่ก็ดูผลไงดูผล
อ๋อนึกว่าอวด
นะครับแล้วก็ <laughs> สี่ห้านัดหลังสุดเนี่ย ชนะเลสเตอร์ชนะสเปอร์1ทีมแล้วก็แพ้อีก4ทีม
เอ้ยแต่
ใจเย็นๆใจเย็นๆชนะสเปอร์หนึ่งทีม
ถ้ามึงเจอ
หนึ่งก็พอ
เออ
หนึ่งนัด
เนี่ย1นัด
เออไม่แต่ถ้ามึงเจอวาร์ดี้ทำอย่างเงี้ย
เออ งงเด็งงเด็กูพูดเล่นเฮีย
เฮ้ยถ้า
เออว่ะ
เจอวาร์ดี้ทำอย่างเงี้ย
เออว่ะ
มึงจะรู้สึกไงวะ
ไอ้เฮียแบบมึงต้องบอกว่าเอ้ยมอไซค์คันนึงนะอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่มันทำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เหมือนฮาแลนด์ไง
ทิ้งมอไซค์กูซะแล้ว
วาร์ดี้ทำใส่อาร์เซนอล
นี่มาเอามอไซค์มารับกูคันนึงอย่างเงี้ยเหรอเอาไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่อาร์เซนอลเคยได้แชมป์ไง
พรีเมียร์ลีกนะ
พรีเมียร์ลีกไงเคยได้แชมป์ไง
เออว่ะ ใช่ใช่ใช่เขาได้แชมป์
เอาจริงเหรอโอ้ตกใจ
โอ้เคยได้แชมป์แต่นานมาแล้ว
ตาเถนโอ้อีแป้นจะแตก
ตะ
โถ
นึกว่าไม่เคยได้
เถนตกกระโถน
นะเจอกับอาร์เซนอลตอนนี้ อันดับ2นะครับ ล่าสุดก็ชนะแมนซิตี้มา 5-1
อืม
อันนี้บอก
คุยได้จนจบคุยได้จนจบ
ขิง
ได้จนจบฤดูกาล 5-1 เนี่ย
แต่มันชนะมึงมาหลายรอบแล้วนะไอ้4-0 5-0เนี่ย
คือสถิติตอนนี้มันกำลังดีคือเจอทีม Big Six อาร์เซนอลไม่แพ้ใครมากว่า10นัด10กว่านัดละ
ก็เดี๋ยววันที่ 9ก็แพ้แล้วเฮีย
แพ้แมนยูไง
ด่าแม่งเลย
ไม่ล่าสุดมันก็เพิ่งแพ้แมนยูไปไง
เออไม่นับอีกในลีกไม่นับอีกไม่ใช่ในลีก
ทำเป็นลืม
เออไม่ยอมรับเลยว่ะ
เอาพูดกัน2 คนเลยอ่ะ
ไม่จบแล้วเฮีย
อ่ะก็คืออาร์เซนอลเจอ เลสเตอร์
อาร์เซนอลชนะ วันเนี้ยเป็นไงกูตัดบทละกูไม่ได้พูดเยอะ
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะต่อต่อต่ออ่ะกูให้มึง
พูดเลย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 
ต้องชนะให้ได้
กูคิดว่าอาร์เซนอลชนะแหละต้องบอกว่าเอาจริงๆกูว่าเลสเตอร์ไม่ได้มีโอกาสที่จะเป็นตกชั้นด้วยซ้ำตอนเนี้ย
อืม
โอ้
เลสเตอร์กูดูทรงแล้วไม่น่าดีขึ้นรุดคงจะไม่ได้มีเขาเรียกอะไรฝีมือที่มันแบบดีดขึ้นได้ขนาดนั้นแน่ๆตอนเนี้ยนะ
อืม
เอาจริงๆขนาดเจอแมนยูกะโหลกกะลาขนาดนั้นยังแพ้เลย
อืม
อืม
เออเพราะฉะนั้นกูว่าไม่รอดอาร์เซนอลหรอก
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีกองหน้าแต่อย่างน้อยยังมีลูกเตะมุม
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้หม่งละ
เขารู้แล้วไง
เขารู้สูตรละ
กูบอกแล้วไง
โอ้ยเฮียมันมีอยู่นัดไหนวะพอได้ลูกเตะมุมทีหูสูตรแม่ง10
เหมือนจุดโทษ
กว่าสูตรอะ
ติดอ่ะ
น่าจะนัดแมนยูนั่นแหละมั้ง
เพราะว่านั้นมันอยู่ยิงเตะมุมไปกว่า10ลูกนะ
เออกูดู
ก็สิบ มันไม่ใช่ความผิดของ
ไอหัวขาวอะไอหัวขาวอะไอโค้ช
อาร์เซนอลหรอก
set piece มันอะ ของอาร์เซนอลอะ
ชื่ออะไรนะ
โยเวอร์
ชื่ออะไรนะ
โอ้โหกูเห็น
อ่า
เขาหัวดำอยู่นะ
พอได้ เหรอดำเหรอ สงสัยกูตาลายมั้งเฮีย
เออเออเออ
หมายถึงว่าพอได้เตะมุมทีแม่งออกมาแบบ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
สั่ง
เป็น
การ
เห็นแล้ว
10 สูตรอะ
มันเป็นอย่างนั้นแหละใช่จริง
เป็น 10สูตรแต่แมนยู10ตัวมึงทำไม่ได้
เอ้ย
สุดท้ายด้วยแมนยูเขี่ยตกรอบเฮีย
ๆเออ
ถูกปะ
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นเขารู้ทันหมดแล้วเว้ยเพื่อน
วันนั้นก็อะไรนะโดน เจอฟูลแลมอ่ะที่โดนไอ้อะไรวะไอ้ยักษ์อ่ะดันออกอ่ะ มีช็อตหนึ่งอ่ะ
ใครวะ
ไอ้ยักษ์อ่ะไอ้นักกล้ามอ่ะ
อดาม่า
ชื่ออะไรวะ
อาดามาตอเล่
อดาม่า
มันจับเหวี่ยงเลยนะ
ที่แม่งดัน ที่แม่งดันออกไปเลยอ่ะ
จับเหวี่ยงเลยนะ
อืม
คือแบบมันก็แก้ได้อ่ะแต่ถามว่ามีแต่จริงๆอ่ะถ้าดูจริงๆนะเว้ยแมนยูก็มีนะเว้ยแ
อืม
อืม
ต่แค่มันไม่ประสบความสำเร็จแค่นั้นเองเว้ย
อ่า
ไอ้เหี้ย
<laughs> หมายถึงว่ามีอะไร
อืม
มีสูตรที่มันเวลาเล่นลูกเตะมุมอ่ะดูดีๆนะ
อ๋อ แต่ไม่ค่อยได้
แมนยูอ่ะมันมีเว้ยเกมลุกอ่ะมันมีแต่เสือกไปโดนด่าเรื่องเวลาเสียเกมรับเนี่ยแหละ
เออ เออ
อืม
เออ
ลูก set piece ลูกเตะมุมอะไรอย่างเงี้ย
อืมทีนี้ก็จะไม่โดนแล้วแมนยูเพราะว่าไอ้ลิซันโดมันเจ็บแล้ว
ไม่โดนอย่างอื่นแทนไอ้เหี้ยไม่โดนหรอกลูกเตะมุมอ่ะโดนหลุดบ้างล้ำหน้าผิดบ้าง
<laughs> เออ คุณชาววัดบอกว่าสังเกตดีๆโอเดการ์ดยิงไม่ดีนะครับเรื่องเซนส์บอลไม่เถียงแต่ว่ายิงไม่ค่อยดี นะก็
มีอะไรจะเถียงไหม
อ่ะลองเถียงซะหน่อยฮะ
เถียงเถียงดิเถียงเหมือนที่เถียงพวกกูอะเถียงเถียง
ลองเถียงซะหน่อย เถียงแบบที่
ไม่
ดิอะ
เถียงพวกกูอ่ะ
คือด้วยฤดูกาลที่แล้วถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขายิงเยอะ แต่ฤดูกาลเนี้ยยิงไม่เยอะ
เขาบอกว่ายิงดีหรือไม่ดีไม่ได้ว่ายิงเยอะหรือไม่เยอะ
เล่าก่อนดิเล่าน้ำก่อน
อ๋อ จะบอกว่าถ้ายิงเยอะเนี่ย
ปู อ๋อปูเรื่อง
คือยิงดี
อ๋ออ๋อ
ถ้ามันยิงเยอะคือดี
มันด้วยมุมการยิงด้วยอะไรเงี้ยมันก็คือดูแล้วเนี่ยคือมีเซนส์เรื่องการจ่ายบอลแต่พอ
อืม
จังหวะจะโคนหลังจากหายเจ็บมาเนี่ยการยิงเนี่ยมันไม่คมเหมือนแต่ก่อน
รู้สึกเหมือนกันตั้งแต่เจ็บเมื่อ
เจ็บข้อเท้าอ่ะ
ฤดูกาลอะฤดูกาลเนี้ย
2 เดือนอ่ะเจ็บไป 2เดือน
แล้วพอกลับมาเหมือนไม่เหมือนเดิมว่ะ
ไม่เหมือนเดิม
เหมือนโอกาสไม่เหมือนเดิม
เหมือนแบบไม่อยากอยู่อาร์เซนอลแล้วอะไรแบบเนี้ย
ประมาณนั้น
อยู่
กูไปทางนั้นได้ไงวะกูไปทางนั้นได้ไงวะ
แหละ
ไม่แต่ดูการเล่นมันอ่ะมันไม่ค่อยเหมือนเดิมจริงเว้ย
แหยง
เออมันแบบอย่างนั้นอ่ะหลอนๆอะไรอย่างเงี้ย
แหยง คุณโอไมก้าบอกที่เห็นสูตรมีสูตรเดียวครับเปิดให้แม็กควาย
เปิดให้แม็กควายหม่งตั้งเข้ามา
อ้าว
ใช่
ก็มันสูงอ่ะก็ต้องให้มันมงดิ
ฮูสกอร์วนกลับมาบอลละ เขาให้อาร์เซนอลชนะ 2-0
อืม
สองคนคิดเห็นว่าไงครับ
ให้ 4เลย
กูก็คิดว่าชนะนะแต่ว่า คิดว่าก็ประมาณ3-1
3-1นะ 3-1
ให้4-0เลย
เอาวิเคราะห์ทุกคู่เลยไหม เอาแบบว่าสรุป ทายผลเลยแล้วกัน
เอาง่ายๆเอ้ยไวๆไวๆอะไรเงี้ย
ทายผล ไวๆ
ไวๆอิปสวิชวิลล่า
วิลล่าเจออิฟสวิช
แรชฟอร์ดยิงประตูครับ
เอ้ยแอชฟ
กูคิดว่า
วันนี้
อร์ดยิง
วิลล่า ใช่แต่กูไม่อยากให้มันยิง
สกอร์เท่าไหร่
<laughs> คิดอิปสวิชเหรอโหกูว่าอาจจะไป 3-0
3-0
บ้านวิลล่าด้วยแต่คิดว่า
บ้านวิลล่า
ใช่
อิปสวิชน่าจะทำประตูได้น่าจะ
3
3-1
อืม
เออ
3-1อีกคู่หนึ่ง ฟูลแลมเจอฟอเรสต์นะ 4 ทุ่ม
โหนี่น่าสนใจ
เออ
น่าสนใจมาก
กูเริ่มไม่เกี่ยว
สูสี
กูเชียร์ฟอเรสต์
ดูสิ ฟอเรสต์เนี่ย2นัดที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนแบบขึ้นรถไฟเหาะ
อืม
แพ้
ขึ้นสุดลงสุด
ขึ้นสุดลงสุดอะ
อืมอืมอืม
แพ้5ชนะ7
อืม 7 ลูก
ก็
7 ลูก 7-0
กูคิดว่า กูเชียร์ Nottingham Forest
ว่าเสมอกัน
แต่ก็มีสิทธิ์เออใช่แต่ก็มีเสมอแต่กูคิดว่าถ้าชนะก็ชนะแบบเบียดเบียดอ่ะ 1-0 2-1อ่ะ
คิดว่าออกเสมอนะ ฟูลแลมก็เป็นทีมอะไรที่แปลกๆอ่ะคือ
อืม
อืม
แบบว่าบทจะดีก็ดีจัดอ่ะนัด
ใช่
ใช่
นั้นแล้วก็บทจะหลุดก็หลุด
ใช่ใช่ใช่
ไม่สม่ำเสมอเหมือนแมนยูกูเลย
ใช่ไม่ดีสักอย่างไม่ดีสักนัด
ใช่
เฮียทุกสัปดาห์
ใช่อะไรมึงเห็นด้วยอะไรเนี่ยมึงมาเห็นด้วยได้ไงเนี่ยให้พวกกูเห็นด้วยคนเดียว
<laughs> โอเค
แมนซิตี้นิว
แมนซิตี้นิว
ถ้าแมนซิตี้ยังสภาพนี้อยู่นะคิดว่าน่าจะโดนเหมือนกันเพราะว่านิว
แมนซิตี้นิว
ต้องบอกว่านิวอ่ะมัน
ล่าสุดกองหลังเจ็บไปอีกคนนึงแล้วนะอาคันจิ
อาคันจี้
นิวมันมีความแข็งอ่ะ
ไอที่ซื้อมาใหม่อ่ะไอ
คุซานอฟเหรอ
นิโก้
เลียสเหรอ
<coughs> ชื่ออะไรมิดฟิลด์ตัวรับอ่ะนิโก้จิเมเนสอ่ะ
นิโก้คอนซาเลส
คอนซาเลสนิโก้คอนซาเลสก็
ไม่เจ็บแล้วนี่
ก็คงไม่แน่ใจว่าจะได้ลงตัวจริงไหม
แต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อกลางสัปดาห์ได้ลงไหม ต้องไปดูแต่ว่า
รู้สึกว่าจะเป็นแบร์นาโดคู่โกวาซิช
กู กูว่า แต่ว่าสถิติมัน นิวคาสเซิลไม่ค่อยชนะเลยว่ะ แต่ว่ากูคิดว่าแมนซิตี้เอาสักแบบเบียดเบียดอ่ะกูว่าแมนซิตี้ชนะได้
สถิติมันไม่ค่อยชนะแต่มันต้องดูนะว่าที่ผ่านมา มันชนะได้เพราะว่าตัวมันเต็มไง
อืม อืมอืม
คิดว่าแมนซิตี้จะแค้นไหมหลังจากที่แบบว่า
กูว่าเบียด
จะชนะเรอัลมาดริดอยู่แล้วแล้วก็โดนเรอัลมาดริดแซงเนี่ยแค้นไหม
กูว่าโดนนิววันเนี้ย
โดนนิวเหรอ
แม่งมองได้หลายแบบ แต่ว่าแมนซิตี้
แมนซิตี้คิดว่าซิตี้เท่าไหร่
1-0เท่านั้นอ่ะ
1-0ครับโอไง
2-0เลยนิวชนะ 2-0
2-0นิวชนะ 2-0 โอ้โห
บุกไปกดที่เอติฮัด
อีซักไงอีซักกับ
เอออีซักเหมาเลยเหมา
เมอร์ฟี่
เออเมอร์ฟี่ยิงดีแล้วดีแล้วกูจะได้คะแนน
<laughs> เดี๋ยวขออ่านตะกี้นิดนึง คุณชาววัดบอกเลียมดีแลบดีนะครับแต่รออิฟสวิชตกชั้นก่อนเ
ใช่ใช่
ใช่
ช่นเดียวกับคุณย่าแมนยูเล่นไม่ดีแต่บางครั้งชนะเฉย
มัน
คุณไม่ก็
จะใช้คำว่าบางครั้ง
เขาเรียกว่า
อยู่ที่ว่าหลังซิตี้จะแจกไหีม
ไม่ม
ฟอร์มแชมป์ เล่นไม่ดีแต่เก็บผลการแข่งขันได้
เออ
ฟอร์ม
ใช่
แต่ก็อยู่ที่เดิมไอ้เฮีย
แชมป์
ซิตี้นี่เขาบอกว่าถ้าหลังแจกก็จบ
อืม
ใช่ใช่
เมอร์อยู่ที่เขาเมอหรือเปล่าเอาจริงเขาก็รู้แหละว่าทางแบ็คขวา ซิตี้คือจุดอ่อนนะจริงนะ
คือ
อ่า
แล้วเขาก็จะเจาะทางนั้น
พอมันไม่มีดีอาร์ตแล้วมันรวนไปหมดเลยเว้ย
ตอนนี้กลับมาแล้วแต่ว่า
วันนั้นมันกลับมาแล้วใช่ไหม
ด้วยแบ็คขวาเป็นไอเลวิสอะ
อืม
เดวิดนี่แม่งหลอนจัดเลย
หรือนู โน่ มันแล้วมันตัวเล็กด้วยอะเจอนักเตะเร็วๆตัวใหญ่ๆก็เรียบร้อยแล้ว
อืม เป็นบ่ออะ
วันไหนวะเจอเชลซีมั้งเห็นว่าเล่นดีก่อนหน้านั้นอะเมื่อนานมาแล้วอะแต่ว่าทำไมนัดอื่นมันแบบดอยอย่างนั้นก็ไม่รู้ไอ้เฮีย
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะมันจะมีออสการ์บ๊อบใช่ป่ะ
เออมันขาหักนี่ใช่ป่ะ
อืม
หัก เจ็บไป นะ อ่ะอีกทีมหนึ่งเซากับบอลมัด
โอ้โหกูว่าบอลมัดเก็บกินสบายๆเลย
นะ
เซาแม่งน่าจะหมดสภาพแล้วกูบอกเลย
น่าจะ รอตกชั้น
เออ
นะแต่นัด FA คัพเข้ารอบนะ
ใช่ใช่ ก็ ก็ไม่รอดหรอกในลีกอะ
เวสต์แฮมเบรนท์ฟอร์ดนี่ลอนดอนดาร์บี้
กูชอบเวสต์แฮมว่ะ
แต่เวสต์แฮมก็ยัง
เล่นในบ้านถึงแม้ว่ากระท่อนกระแท่น
ไม่โดดเด่นนะแกมพอตเตอร์นะ มาคุมก็ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่
ใช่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  แต่ว่าก็อาจจะเบียดเบียดได้แต่เบรนท์ฟอร์ดนอกบ้านไม่ดีเนี่ย อืม
นะจำให้เบียดเบียดโอให้ว่าไง
เวสต์แฮมเบรนท์ฟอร์ดเหรอ
อืม
มันน่าจะเวสต์แฮมแหละในบ้าน
อืม
อืม
เบียดเบียดเหมือนกัน
อืม
เบียดเบียด
เพราะว่า เบรนท์ฟอร์ดแม่งก็ ทีมแบบคล้ายๆฟูลแลมอ่ะ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
อืม
เออบทจะดีก็ดีบทจะแย่แม่งก็แย่ไปเลยอะไรเงี้ย
อืม คู่ดึกพาเลซเจอเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันนี่โอ้โหหลังจาก
โหนี่
เอเวอร์ตันว่ะ
ชัดเจนเลย ชัดเจนเลยว่าเอเวอร์ตันแม่ง
ตีเสมอลิเวอร์พูลมา
กูว่าเอเวอร์ตันจะชนะวันนี้แล้วนัดหน้าจะแพ้เชื่อกูไหม
อืม อืม
เอเวอร์ตันนั่นน่าเจอใคร
แมนยู
<laughs> เออนี่เราสุดยอดเลย
นี่ วันนี้ถ้าเอเวอร์ตันชนะได้เนี่ย แล้วพรุ่งนี้แมนยูไม่ชนะมีโอกาสที่เอเวอร์ตันจะแซงแมนยูขึ้นไปเลยนะ
อืม
อืม
แซงหลายอันดับเลยนะ
นะโอกาสเยอะด้วยดิ
ก็คิดว่าไปทางเอเวอร์ตันกันนะ
อืม
อืม
มาคู่วันอาทิตย์ครับลิเวอร์พูลเจอวูฟ ลิเวอร์พูลเจอวูฟเป็นไง
โอ้น่าจะโดนลิเวอร์พูลอ่ะวูฟไม่น่าจะแข็งขนาดนั้น
ให้วูฟเว้ย
หลังจากที่แต่ว่าสล็อตโดนแบน
ให้วูฟเว้ยให้วูฟ
เคอร์ติสโจนโดนแบน
อืม
อืม
ให้วูฟเพราะว่า วูฟมี คุณย่า
อืม
แล้วคุณปู่ล่ะ
กูว่าแล้ว
คุณปู่อยู่บ้าน
กูว่าแล้ว
เป็นอัมพาต
กูว่าแล้ว
<laughs>
ไป
นะก็ลิเวอร์พูลนะไปเอ็นไปทางลิเวอร์พูล นะครับแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ของเรานะครับท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเจอกับแมนยูไนเต็ด 5 ทุ่มครึ่ง
กูคิดว่าแมนยูแพ้ สถิติไม่ค่อยดีแล้วก็เวลาเจอสเปอร์ก็ไม่ค่อยดีฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเหี้ย
เจอสเปอร์ ตอนนี้แล้วที่สำคัญคือผู้รักษาประตูตัวจริงกลับมาแล้ว
กูมองว่าแพ้ไปก่อนดีกว่า
อืม
วิคาริโอ
โอนาน่า
โอนาน่าอยู่แมนยู
นั่นแหละ มองว่ามันโอ้โหสเปอร์แม่งจะมีพลังวิเศษเวลาเจออาร์เซนอลว่ะเอ้ยเวลาเจอแมนยูอ่ะมัน
แต่กอง
และแมนยูในสภาพที่แบบว่ากระดกกระเดกไม่มีเซนเตอร์ฝั่งซ้ายไม่มีตำแหน่งที่แน่นอนนี่กูยังไม่รู้เลยว่าใครจะเล่นวิงแบ็คขวา เผลอๆจะเป็นดอกูอีกรอบก็ได้
มีสิทธิ์แล้วก็ซ้ายก็ใช้ดาโลลูกรัก
เออ เออก็แบบมันก็งงๆจะทำอะไรก็ไม่รู้คือใช้เอาความทำ
ก็มัสลวีต้องลงมายืนไง
เออแล้วมายืนซ้ายอย่างเงี้ยคือแบบ เอาสักอย่างหนึ่งอ่ะเอาสักอย่างหนึ่งจริงๆอ่ะ
คือตอนนี้มันสับสนนะดูสับสน
จริงๆเอาแม็กควายไปเล่นซ้ายก็ได้นะแม็กควายเล่นทีมชาติอังกฤษเล่นซ้ายนะในหลังสามอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็เอามัสวีให้มันกูวันนั้นไม่ได้ดูด้วยว่ามัสวีเล่นซ้ายเป็นไง
แล้วใครยืนกลางอ่ะ
เอาเดลิกไปเล่นกลางไง
เดลิกโยโร
แล้วให้มัสลวีไปยืนขวา
อืมแต่ว่า แต่ว่าความลงตัวมันก็อยู่ที่ ไอ้นี่ไปอยู่ซ้ายเอ้ยอยู่ตรงกลางแหละเอาจริงอ่ะแม็กควายอ่ะ
อืม
แต่ทีนี้ซ้ายเนี่ยมันก็ถ้าเขาชอบถ้าเขาคิดว่ามาซาวีเล่นได้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ประเด็นคือวิงแบ็กเนี่ย ขอเป็นธรรมชาติได้ไหมขอแบบอย่าฝืนธรรมชาติอ่ะแค่นั้นเองแต่
อืมอืม
มองเบื้องต้นนะ คิดว่าถึงแม้ว่าจะเชียร์แต่ก็คิดว่ามีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้นะ
อืม
อืม
เพราะว่าเล่นในบ้านสเปอร์แล้วก็ในคาราบาวก็แพ้มาแล้วรอบหนึ่ง
อ่า
อืม
คิดว่าสกอร์เท่าไหร่ครับสองคน
กูคิดว่าสเปอร์อาจจะชนะ2-1
อ๋อ
ในแง่การทำงาน
เออ
เพราะว่ากูเป็นกลางไม่ได้บอกว่ามองว่าอาร์เซนอล อาร์เซนอลแม่งต้องชนะตลอด
เอ้ยไม่ ต้องพาดพิงไม่ต้องพาดพิงเออ
อ๋อต้องว่าพี่เหรอต้องว่าพี่
เออโอ้ไง
เอ้ยแต่กูมองต่างกันกูมองว่าแมนยูน่าจะชนะ
เออ
อ่
พรุ่งนี้
เออ
า
แล้วแอนจะโดนปลด
โดนปลดเลยเหรอ
เออ
เออ
โอ้ย
จริง
เออ
จริงเหรอวะ
เออไม่รู้
เออ
แน่นอน
กูตอบด้วยในแง่การทำงาน
เดา
เพราะว่า
เออในแง่การทำงานด้วย
เออ
คือต่างคนมันต่างกดดันอ่ะ
อ่า
เออ
คือสเปอร์มันก็ผลงานไม่ดีอ่ะแมนยูมันก็ผลงานไม่ดีแล้วมัน
เออ
อืม
บวกกับมาเจอกันถูกช่วงอ่ะที่มันต้องตัดกันเองอ่ะ
อืม
อ่า
แล้วแมนยูมัน เขาเรียกว่าแมนยูมันต้องเอาอ่ะ
อืม
อืม
แต่ก็อาจจะเป็นชนะด้วยฟอร์มที่แบบ ดูแล้วแบบหงุดหงิดอ่ะ
อืม
หงุดหงิดเหมือนมีหินเข้าซอกตีนอะไรเงี้ย
อืม เออ
เออจริงมันจะแบบอย่างนั้นอ่ะ
เออ เออ
แต่คิดว่าพรุ่งนี้แมนยูน่าจะแบบว่า
เออ
ฟุกๆอ่ะชนะ
เออ
1-0 อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อ่าโอเค
เออ
อืมอืมอืม ไวมองเป็นไงครับคู่นี้
นะ เสมอ
นี่เฮีย
อ้าวอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ด่าแม่ง
<laughs> เอาไปก็มองดูเสมอดูสเปอร์มันก็น่าจะยิงได้สักลูกหนึ่งแล้วกันแล้วก็แมนยูก็ยิงได้สักลูกหนึ่ง 1-1
อ๋อแล้วระหว่างเลสเตอร์กับอาร์เซนอลนี่ใครชนะครับ
อาร์เซนอลเนี่ยครับอาร์เซนอลเนี่ย
ทำไมถึงคิดว่าเสมอ
ไอ้คู่บิ๊กแมตช์นี่นะสเปอร์ใช่ไหม
เออเออ
คือด้วยมันมีข้อผิดพลาดของกองหลังเยอะอะสำหรับสเปอร์นะก็น่าจะมีข้อผิดพลาดที่ทำให้แมนยูเจาะได้อะ
อืม อืม
แล้วก็คิดว่าเกมมันสูสี
อืม
คู่นี้ดูสูสีแล้วก็แมนยูอะ การเลือกตัวของอโมริมเหมือนกันนะการเลือกตัวของอโมริมก็ยังคิดว่าเขายังสับสนในตัวเองอยู่อะไม่รู้ว่าจะเอาซ้ายใครขวาใครแล้วแต่แนวรุกเนี่ยรู้สึกว่าจะเริ่มลงตัวแต่ว่าก็ยัง
อืม
rotation บ่อยอะ rotation เยอะอะ
ยิงไม่ได้อะประเด็น
จริงๆเขาอาจจะไม่ได้สับสนก็ได้นะ
ยิงไม่ได้ เออทำไมอ่ะ
เอาอย่างดอกูอ่ะความตั้งใจจริงเขาอาจจะซื้อมาเล่นขวาก็ได้นะ
อ่าอันนี้แน่นอนแน่นอนแต่
แต่พวกเราอ่ะคิดไปเองว่า
อ่าใช่
จะเอามาเล่นซ้ายอะไรเงี้ย
แต่การ rotation เยอะของกองหน้าเพราะมันยิงไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็
ของหน้ามันยิงไม่ได้มัน
ก็เปลี่ยนจนคือคนนี้ยิงไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนคนนี้ก็ต้องเปลี่ยนอีกอะไรแบบเนี้ยมันก็
เปลี่ยนจนเอาไมโนเล่นอ่ะ
คือแต่ไอ้เรื่องนั้นไอ้เรื่องนั้นน่ะเห็นด้วยคือว่าคือถ้ากองหน้ามันเล่นไม่ได้อะยังไงก็ต้อง
ทำอะไรไม่ได้อ่ะ อืม
ดันทุลังเอาลงฮอยลุนหรือเซิร์กซี่เนี่ยสัก
อืม
ก็เป็นเพราะมันมีอยู่เท่านี้
คนนึง เพราะมันมีแค่นี้หรือไม่แต่เขาบอกว่ามีโอกาสที่ชิโดจะเดบิวต์
อ่าจริง อ่าชิโดม
พรุ่งนี้
อืมอาจจะมีอยู่ในเบนช์
เออ อืม
อ่าเบน
แต่การที่เอาไมนูขึ้นไปเล่นกองหน้าอย่างเงี้ย
ช์มาร์ก
เลิก
มันเล่นไม่ได้เว้ย
อ๋อ
เลิกไอ้สัตว์
เลิกเลย
ซึ่ง อาโมริมก็ไม่ได้ทำแล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ
ตอนนั้นเขาเคยบอกว่าไมนูเนี่ยเล่นเบอร์10ได้
อืม
เราก็ไปลองด้วยนะ
เขาไปลองแล้วมันดีไงไอตอน
อ่า
ไอ้เล่นเบอร์ 10อ่ะไม่ว่าเพราะมันยังเป็นกองกลางไง
ยุโรปไง
แล้วพอไปเป็น
แต่ว่าเจอใครเฮียดูคู่ต่อสู้ดิ
เออ
ไอตอนยุโรปไง
แล้วพอวันนั้นเอามาเล่นหน้าพอมาเล่น false nine มันเล่นไม่ได้
พอเอามาเล่นในพรีเมียร์ลีกปุ๊บมันเล่นไม่ได้ไง
เรียบร้อยเลย
เออเจอแค่พาเลทแม่งยังไม่รอดเลยอ่ะ
เออ
ดูแล้วก็น่าออกเสมอมากกว่า
เออ
อ่านคอมเมนต์นิดนึง
กูคิดว่าแพ้ในแง่การทำงานแต่คิดว่าชนะแน่
เฮ้ย คุณ OG ว่ะ
อันนี้แล้วกันนะเอาตรงนี้ก่อนไล่ตั้งแต่คุณชาววัฒน์เนี่ยนะแมนยูคนได้แชมป์ยูโรป้าครับเพื่อไป UCL
กูอันเนี้ยมันเหมือนจะดีเว้ยแต่ตอนท้ายมันไม่ดีเว้ย
ทีมอื่นไม่เท่าไหร่เช่นเดียวกับแมนยู
เออ
คุณ
เฮ้ย
มาริด บอกว่า
โมรินเหรอ
โมริมเนี่ยถ้ามีเด็กที่เขาเลือกผมเชื่อว่าทีมดีกว่าเดิมแน่นอนนะ
อ่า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 
อืมถ้าได้ซื้อตัวเองอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็โอ้ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับผมคุณมาริดนะคุณชาววัดบอกว่าคิดว่าสเกลลี่กับคาราฟิลี่ใครดีกว่ากันครับตอนนี้ ชั่วโมงนี้นะฮะก็ต้องยอมรับว่าสเกลลี่
อืม
ดีกว่าเพราะคาราฟิลี่เจ็บบ่อยแล้วมันก็เลยไม่สม่ำเสมอ
อืม
นะก็สลับสับเปลี่ยนกันนะ
อนาคตอ่ะคาราเฟลลี่อ่ะจะเป็นแบบโทมิยาสึ
เจ็บบ่อย
เจ็บอย่างเดียวใช่
โทมิยาสึนี่สถิติก็คือลงเล่นในฤดูกาลนี้6นาที
อืม
โอ้ย
แล้วก็กลับไป
พอ พอหกตอนแรกกูนึกว่าหกนัด
6 นาที
เฮีย6 นาที
หกนาที
โคตรอนาถเลย
แล้วก็กลับไปผ่าตัดละตอนนี้
อืม
เจ็บยาวนะครับ อาเซชินแล้วไม่มีกองหน้าแน่นอนนะครับ
เด็กปืนเยอะจังวะ
เด็กปืนเยอะช่วงนี้ แล้วก็โอ้ my god 58 ครับบอกว่าเจอสเปอร์นะครับแม็กไกวยิงชนะท้ายเกมแต่ VR จับล้ำหน้าจบ
<laughs> ไม่มี VAR ครับ
ดราม่า
<laughs> มี
อ๋อ
คือเอาดราม่าเลยใช่ไหมแบบว่ายิงลูกชัยท้ายเกมแต่เสือกโดน VAR
เออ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 
offside time
นะ
เออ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 
offside time นะครับ
โอเคเลสเตอร์
คุณเดี๋ยวตอนนี้โอ้ใน
คุณเลสเตอร์แฟนบอลชาวไทยฮะมาด้วยฮะคุณสวัสดีครับคุณเลส
คุณเลสเตอร์
ใครวะ
เตอร์แฟนบอลชาวไทยสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
เลสเตอร์สู้ๆไว้
เอ
ไวร้ายสู้ตาย
ใช่ไหมเนี่ย
อจะเหลืออะไรล่ะไอ้เหี้ย
สู้ๆ คุณเลสเตอร์ชนะ
ไอ้สัส
บ้างเถอะครับนะ
น่ะแม่งสาม account เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานิวล็อกละมั้ง
แล้วก็ <laughs> มันกุยช่ายบอกว่ากุยช่ายอร่อยแวะมาซื้อกันนะครับนะฮะก็
เออ กูต้องเก็บตังค์แล้วแหละ
โปรโมทได้โปรโมทได้นะโปรโมทได้เอามาให้ชิมหน่อยสิส่งมาให้ชิมหน่อยเดี๋ยวจ่ายตังค์ก็ได้
เออ ไม่ไปส่งอะไรนะสติกเกอร์ใน TikTok ก่อนแล้วเดี๋ยวนั่น
เฮ้ยทำไมมันเด้ง
อะไรอ่ะ
กดผิดหรือเปล่า
เออ อ่ะ
คุณชาวัฒน์บอก แมนยูจะได้ลุ้นแชมป์ ลีกไหมครับปีหน้า
ลุ้น top four ก่อนครับ
ลุ้น top four นะครับ
อืม
นะ
ซื้อนักเตะมาลุ้น top four ก่อน
อีกหลายปีกว่าจะลุ้นแชมป์อะ
เป็นขั้นขั้นไป
แมนยูอะ
โปรเจกต์คือปี2032มั้ง
โปรเจกต์2032เลยเหรอ
ไม่รู้ใช่ป่ะหรือ30นี่แหละกูจำไม่ได้
ตอนนี้ 2025นะ
กูจำไม่ได้ว่า30หรือ32 หรือว่า 20โดยประมาณอะโดยประมาณ
น่าจะ 30มั้งมัน ฝรั่งเขาชอบแบบเนี่ยแบบ2020 2030อะไรเงี้ย
อืม โปรเจกต์นะโปรเจกต์
โปรเจกต์เป็นโปรเจกต์
ถึงตรงนั้นก็ไม่รู้จะโค้ชคนไหนแล้วไอ้เฮีย
คือ จะบอกว่า สายไล่โค้ชเนี่ยกูบอกเลยมึงต้องทนเลย
อืม
เออ
เพราะว่าถ้ามึงไม่ทนมึงก็เหมือนเดิมอ่ะ
อ่า
ถูกป่ะเหมือนที่เราคุยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะที่
อ่า
เออ
เราบอกว่า คิดเชื่อลึกๆว่าถ้าเป็นเทนฮากอยู่ตอนนี้แมนยูจะไม่อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
อ่าอยู่น้อยกว่านี้
อืม
ไปแล้วไอ้เหี้ยทีมแตก <laughs> ไม่ใช่ดิหมายถึงว่าแบบมันอดทนกันน้อยไปหน่อย
<laughs> เออ อ่า
มันบางแบบ ไอ้แบบ mindset ที่แบบว่า ปลดเปลี่ยนเงี้ยแม่งไม่ดีหรอก
อืม
หรืออย่างถ้าสมมติว่าอโมริมแม่งทำเงี้ยแม่งเข้ามาตรงกลางนี่มีข่าวไม่ใช่มีข่าวนะมีแฟนบอลบางกลุ่มอ่ะอยากปลดแล้วนะเว้ย
อืม อืมอืม
อืม
ไอ้เหี้ยกูแบบตลกมากคือแบบ
อืม
ปลดอะไรไอ้เหี้ยเขา เข้ามาทำกลางเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ปลดเข็มขัดเปล่าเออ
อ่า คุณ มาโอ้คนใหม่นะเนี่ยคุณโจโจ
บอกตดไหมตด
เออเออ
โซไซตี้ใช่ไหมว่าทำไมโซไซตี้สะกดอย่างนี้ล่ะ
อุ้ยเดี๋ยวต่อยจอแตกเลยไม่ใช่ต่อกู
แมนยูต้องไล่ตามลำดับนะอย่าเพิ่ง top 4ต้องไป top 6ให้ได้ก่อนค่อยมาพูด
ถูกต้อง
ค่อยๆไงค่อยๆไง
นะ
มันต้องค่อยๆไปแต่ถ้าสมมุติว่าผลงานมันดีกว่านั้นน่ะก็ถือว่าเป็นกำไร
ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆใช่ใช่
อืมเป็นสร้อยได้ไหม
เอออันนี้ดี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 
อันนี้ได้อันนี้ได้
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
อันนี้ดีโอเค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 ถือว่าได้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 
ดีดีดีอันนี้ได้
เออ
10แต่ทุได้หนึ่งก็โอเคโอเค
ไม่ได้ละ เออตอนนี้ไม่ได้ละ เด็กร้องแล้วเด็กร้องแล้วเออ
โอเค โอเคโอเค
ไป
ไป
อ่ะครบถ้วนสมบูรณ์นะสำหรับวันนี้นะครับนะตัวหลักนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ
อื ม
แม่งเป็นทุกอาทิตย์นะเว้ย
อืมพอจะ
ทำไมวะ
พอจะเลิก
เลิกเนี่ย
เอามาเรื่อยมาเรื่อย
แม่งมากันแบบแล้วเราก็อยาก
โหนี่ 10โอ้12คนนะเนี่ย
ขอบคุณมากนะฮะ
แมนยูเจอสเปอร์จะกลับมาไหมครับ
หัวใจนี่ 6,000นะครับ กลับมาแน่นอนครับแมนยูชนะแน่นอน
คุณติ๋วนะใช่ไหมอ่านว่าคุณติ๋วไหม
ไม่ติ๋วก็ทิว
เตี๋ยว
เตี๋ยว
ถิวเทียว
เฮ้ย
โอ้คุณโอไมกอดบอกเปลี่ยนโค้ชไม่เป็นไรนะฮะแต่การซื้อนักเตะให้มันมีเก่งๆบ้างนะครับ
เป็นโค้ชไม่เป็นไร ใช่ครับใช่ใช่
เอาจริงนะตอนที่เขาซื้อมาเขาก็เล็งแล้วแหละเขาคงสเกลแล้วแหละว่านักเตะคนนี้เก่งเลย
ก็เก่ง
แต่
ไม่
แหละ
พอมาเล่นเล่นไม่ได้
คือ
เออ
แค่นั้นเอง
ไม่เก่งมากไม่เป็นไรขอแค่เล่นได้พอ
อืม
แต่ที่สำคัญเลยคือขอให้มึงไม่ใช่นิสัยแบบ
เออ อืมอืม
ที่มีทุกวันเนี่ย
ใช่ มันก็เลยส่งผลนะเอาจริงเอาขอพูดนิดนึงบางทีบางแฟนบอลเนี่ยก็จะพูดโอ้เนี่ยนักเตะแมนยูอันนี้เอาเรื่องแมนยูนะ
อืมอืม
ย้ายออกดีทุกคน
อืม
เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม คิดเห็นยังไงกับคำพูดนี้ครับ โอ้ยคุณจ้าจ่าทัน
ก็มันก็
Happy V-Day ครับ
เป็นอย่างนั้นนะ
Happy V-Day ครับ
เออ
V-Day คืออะไรวะ
วาเลนไทน์ Happy Valentine สวัสดี
อ๋ออันนี้
กู
วาเลนไทน์
เจาะจงใครหรือเปล่าครับ
เจาะจงครับเจาะจง
กู
เจาะจงใครครับ
กูสองคนเหรอ
หมดเลยหมดเลย
อ
Happy หมดเลย
อ๋อ happy ครับ
๋อ
happy V-Day ครับ
คือกูได้ feel รู้สึกความรู้สึกเหมือนในนี่เว้ยเหมือนโรงเรียนที่เราแบบจบมา
ทำไม
พอเราออกแล้วแม่ง
พัฒนา
พัฒนาขึ้นเลย
มันมีอะไรดีมากกว่าที่เราอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
เออแม่งก็เหมือนแบบออกไปแล้วแบบเก่งอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าจริงๆมันก็เก่งในตัวอยู่แล้วนักเตะแต่ละคนนะ
อืม
เราก็เก่งอยู่แล้วสามคนเนี้ยเราก็เก่งคนพอตัว
ถูกต้อง
ทำไมมาทางเอิดได้วะไอ้เฮียั
มันไม่ใช่ ม นไม่ใช่ออกแล้วได้ดีทุกคนหรอกเพราะว่าทีมที่มันออกไปกันอ่ะ
เออ มันผลงานดีเว้ย
มันไม่ได้กดดันเหมือนพวกมึงกดดัน
แล้วผลงาน
อ่
นักเตะไง
ดีด้วย
าอ่า
ผลงานดีด้วยประเด็นอ่ะผลงานมันดี
เขา เขาไม่ได้คาดหวังเหมือนพวกมึงไง
อืม
ใช่
ถูกปะล่ะ
อืม
ใช่
พวกมึงอ่ะมันคาดหวังต่อให้มันเล่นดีอ่ะมึงก็มันเหมือนเล่นดีเสมอตัว
ใช่
อ่า
อืม
เออพออย่างแอนโทนีเงี้ยออกไปอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
MVP 2เอ้ย MVP 2อะ
สองแมตช์
สองแมตช์สองแมต
ยิงสองลูก
ยิง 2
ช์อ่า
อืม
เบติสกับแมนยูเหี้ยความกดดันไม่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
มันต่างกันอืม
ถ้าคุณคาดหวังเกินไปแต่ถ้าคาดผมผมก็จะไม่บังหน้า
เออ
แวะแวะ
ถ้าคาดไม่
เออ
แวะ
ถึงอะถ้าคาดไม่ถึง
ถ้าคาดไม่ถึงก็เข็มขัดสั้น
เออเออ
ก็นั่นแหละ
<laughs> เบาๆฮะเบาๆ
<laughs>
ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนหรอกที่ออกไปแล้วจะได้ดี
ใช่
อ่า
มึงดูลินการ์ดดีๆป่ะล่ะ
ใช่
เออ
ดีดิวะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะไปกับตันทีม FC โซลเลยเว้ย
อ๋
แต่
อ
แต่กว่าจะได้นี่เต้นเต้นไม่หยุดเลย
แต่คนหนึ่งที่ยอมรับเลยว่าออกจากแมนยูแล้วได้ดีจริงๆมักเซียว
เออ นั่นก็คือ อ๋อ
ตั้งแต่ออกแม่งไม่เจ็บเลยสัส
แม่งไอ้เหี้ยแม่งสะดุดอะไรแน่ๆเลย
<laughs>
เออ
ในแคริงตันอ่ะกูว่าแม่งมีช็อตไม้อะไรสะดุดแน่ๆ
นี่เขาบอก กิน กิน กินวูดก็ดีครับ
กรีนวูดเนี่ยดีมากแต่ว่า
อ่าดีมาก
กินวูดมันดีอยู่แล้ว
แม่ง แต่ว่ามันไม่บรรจบกันนะ
สังคมอังกฤษไง
คือกินวูดอะทั้งตอนอยู่และตอนไปมันดีอยู่แล้วเว้ย
อืม
ใช่ใช่
คือมันเลิกมันหยุดเล่นฟุตบอลไปปีหนึ่งอะแต่พอมันไปอยู่กับอะไรก่อนนะ
เกตาเฟ่
เออเกราเฟ่อะมันก็เก่งเลยเว้ย
อืม
คือมันดีของมันอยู่แล้วเว้ยกินวูดอะ
ใช่แต่ว่าประเทศมันดัจจริตอ่ะเอาพูดจริงๆเลย ไม่ใช่อังกฤษนะ
อย่างว่าแหละ <laughs> คือแมนยูมัน องค์กรมันใหญ่มันมีทั้งทีมฟุตบอลหญิงทั้ง
อืมเขาไม่เอากันมันก็พูดยากอะทั้งที่แบบว่าเอาจริงนะถ้าจริงๆแล้วแม่งตัดสินว่ามันไม่ผิดด้วยนะเว้ย
ฟุตบอลเยาวชนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ข่าวมันออกคือเขาก็ตัดสินแล้วว่ามันไม่ผิดและอีกอย่างหนึ่งไอ้คน
เออ ใช่แต่ว่ามันไม่ได้
ที่มันไอเนี่ยแม่งก็แต่งงานมีลูกกันแหละ
เออ
ถูกป่ะมันก็ควรจะจบได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แม่งเอ้ยกูเสียดายมากเลยนะคนเนี้ยกูว่าถ้ามีกรีนวูดเนี่ยไม่ต้องไปเอาเด็กเฮียมาด้วย
โอ้โห
อืม
กินวูดนะกูว่าแม่งถ้าเกิดตอนนี้มีกินวูดยืน
แม่งเก่งกว่าแรดฟอร์ดอีก
เออ อย่างน้อยเบอร์10อะเบอร์10ฝั่งขวาแม่งได้ลุ้นอะเอาดิ
เออเออ
อามัดก็ไปเล่นวิงไปถูกป่ะ
เก่งกว่า ซานโชอีกเอาจริงๆแม่ง
อืม
เสียดาย
เสียดายอันเนี้ยตัวเนี้ยเสียดายจริง
ใช่ใช่
อ่ะไปฝากไปจบ
อ่ะ อ่ะให้จำฟังเลย มาทีหลัง
ก็ต้องบอกว่า
ทำงานหรอ
ก็บอกว่าเออผมใส่สร้อยไม่ได้เลยฮะทำไงดีอะ เออฝากพวกเราด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะใน TikTok นะกดติดตามนะไปมากดติดตามใน
ติดตาม
YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวจะมีคลิปลงอะไรเงี้ยก็ฝากดูด้วยนะครับ
อืม
สปิเซอร์ก็ฟอร์มดีใช่ครับใช่ครับก็นั่นแหละครับฝากติดตามตลอดนะคนที่คอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณของขวัญทั้งหลายแหล่แล้วฮะเดี๋ยวเราจะเอาเป็นเงินแล้วก็เอามาซื้อเหล้ากินนะฮะ
อืม
ขอบคุณครับ
โอเค
ไอ้เหี้ย
ไว้
กูข้องใจอย่างหนึ่งเว้ย
เออเออเออ
ไอ้พวกดอกไม้ที่ได้เนี่ย
เออมันไปอยู่ไหนวะ
รวมเป็นมูลค่าเงินแล้วอะถึง10 บาทยังวะ
เฮ้ยมันประมาณ50 กว่าบาทแล้ว
เอ้ย
50 กว่าบาทนะดูได้ดูได้
เยอะมากเลยนะนี่ เอ้านี่จ้าจ๋าส่งมาเห็นไหมเพิ่มอีกดอกกุหลาบอีก3 ดอกเห็นไหมครับขอบคุณมากครับ
เออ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 
7 เหรียญ
ฝากพี่จำช่วยใส่ช่วย
อะไรพี่ไวไม่ส่งคืนไป
ฝากพี่ช่วยพี่
ฮะ
สักสองสามดอกเหรอครับ
จำใส่สร้อยใส่ได้แล้วฮะ
ส่งไป3 ดอกแล้วส่งไป3 ดอก
อ๋อส่งไปสามดอกเหมือนกันนะครับ
โอ้ยหนักเลยนะเ
นะครับผม
<laughs>
อาหนักเลย
คุณเลดไรเตอร์บอกมุมกล้อง TikTok โดยแท้
หนักเลย องค์กร TikTok โดยแท้
มุมกล้อง TikTok เป็นยังไงนะ
มันเป็นยังไงฮะมัน
อ่ะ
เป็นยังไงฮะมันแบบเป็นแนวตรงเหมือน แบบเหมือนกล้วยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
แนวตรงใช่ไหม
กล้วยอะไรวะไอ้เหี้ยพูดอะไรของกูวะไอ้ซ่า
โอเค
ไม่หมายถึงว่าติ๊ก
อ๋อก็แนวตั้ง
แนวตั้งแนวตั้ง
ก็ TikTok มันทำได้
อ๋อ
แนวตั้งไม่งั้นเราก็ต้องอยู่
เออแล้วแนว
แนวนอน
กันอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าแนวร็อกได้ไหม
คือเขามีแนวนอนด้วยนะแต่คนก็ ได้เด
แค่นี้เหรอโอเค
<laughs>
ไปลาไปก่อนนะครับ
ลากันหมดไปก่อน <laughs> ลาไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่นะในวันจันทร์นะครับส่วนเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะฮะ
สวัสดีฮะ
ไลฟ์ คุยหลังเกมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายจ้ะ
<laughs> สรุปส่งไปกี่ดอก
ปุ่ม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  Stop.